สวัสดีครับเราออสกันอีกครั้งกับคลิป battle CookieRun นะครับผมวันนี้มาอยู่กับแอดทีมคนดีคนเดิม
โอ้ยเหี้ยห่างห่างหายกันไปนานห่างหายกันไปนานเหลือเกินโอ้ยนานเหลือเกิน
ผู้ผู้ผู้มีทุก deck อันนี้ก็เป็นคลิปสองต่อจากโกชีตรอบที่แล้วการเดินทางของโกชีต
โกที่พันชั่วโมง
สู่ความพุ่งผู้ผู้ผู้
เขาเมื่อวะ
รุ่งเรืองของอาณาจักรนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับโกชีตกับ Burning Spike นะครับผมแหม
คู่ปรับตลอดกาลหรือเปล่า
คู่ปรับ ตามการ์ตูนเลย
เฮ้ย
ใช้ gem สามเหลี่ยมด้วยกัน แค่ผมจะเป็นไงไปดูเลย Open the Pack
ไอ้เหี้ยแม่งมีทุกการ์ดไอ้สัส
อันนี้เป็นการซ้อมก่อนไปแข่งใหญ่นะ การเดินทางของโกชีตกูจะไปเกาหลี
อีกแล้ว
โกชีจะไปเกาหลี
เดี๋ยวคอมเมนต์รันมีปีกมันก็บินไปดิ
ไอ้รอบหน้าอะไรวะ ไอ้จะไปกินไอ้เนี่ยพิซซ่าแม่บอกเลยจะเอามึงไปด้วยร้านเพื่อนพ่อกู
เฮ้ย เปลี่ยนอะไรดีขึ้นเยอะไอ้ซ่ากูบอกแล้วกูมาการไว้
เออร้านพิซซี่
พี่กินเยอะเลย เริ่มก่อนเหรอ
เริ่มก่อนครับ
กูอยากเริ่มหลังจังเลย
ไปไฮ
Open the pack เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ
ไม่เรียกไว้
ซื้อดีกว่า
เจอกู
ก้อนเค้ก
เริ่มก่อนนะเริ่มก่อนนะเออแต่จบเทิร์น
ใช่ใช่ใช่ Stand and draw
ยิงเปล่า
จบเลย
ไอ้ยิงอ่ะ
ทำอะไรได้อะผมทำอะไรได้อะ
อะไรดี
มือที่ดี คือมือที่ปีกไอ้เหี้ย
ไม่ได้ จบเทิร์น
เฮ้ย จบเธอง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย โอเคจบเทิร์นถูกแล้วจบเทิร์นก็ไม่เป็นไรแต่มันมีท่าในที่ที่หัวได้แต่แบบถ้าทำก็ตลกอ่ะ
อ๋อ ผ่าน
หนึ่ง
รอก่อน
สอง กูต้องทำจริงเหรอเนี่ย กูจะบ้ากระมัง
บ้ากระมัง เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
เชี่ย เค้กกับเค้ก
อันนี้เค้กรสอะไรฮะ
ใจหนึ่งครับใจสองครับ ยิงยิง damage ออที่ไม่ใช่ Burning Spike
เชียบ
ผมขออนุญาตยิงก่อนตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
หนึ่ง สองครับผม แล้วก็ลงเบรก
หนึ่งครับ จั่วหนึ่ง ว้าว
โอเคแล้วก็เทคคนนี้ครับผมเมื่อลงเบรกใน turn ตัวเองนำมันลงหลุมนำมันจากเบรกลงแท้ทับจั่วหนึ่ง
เฮ้ย เก่งจังอะ
โอเคจั่วหนึ่งครับ
ขาว
โอ้
มาแล้วเหรอ
ปลอดภัยแล้ว เหนื่อย โอเคเท่านี้
มาแล้วเหรอ
แล้วก็เอาลงเหมือนกันแต่ว่าจะเลือกคุกกี้ตัวหนึ่งเลือกห้าต่ำกว่าไอพีบอกหนึ่งแต่ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มี
บังคับเลือกหรือเปล่า
อัพทูลูก
อ๋อ
ลงลงจากเบสเป็นคอร์ส
อ๋อ ลงจะเป็นคอร์สเหรอ
กูไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย
กูเราตาย
เฮีย โคตรไวอะ เชียละ
จิตวิญญาณแห่งเปลวเพลิง
Spirit of Fire เหรอ
ใช่
ก็เยอะ
เฮีย
ตีสามจบ turn
เอ้ยไม่ตีหนึ่งเหรออ๋อไอ้เฮียสองคีนี่หว่า
ไม่ตีมันใช้สอง mana
เชี่ยเกือบไป
ตายเนี่ยชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรเพราะผมมี
เออมีกระพือ
ตีสาม กระแทกเอ้ย
ลบสอง
ใจหนึ่งเองเหรอ
ใจหนึ่งเอง
โกงยังอ่ะ
เฮ้ยกลมเดียว
เข้าหนึ่ง
เฮ้
จากนั้น
ฮิว
เฮียมือจะแตกมือจะแตก
ฮิวหนึ่ง
เด่น
มึงเดินไปไหม
ยิงหนึ่ง จบเทิร์น
มือจะแตกแล้ว จัวหนึ่ง
พี่จ่าเหรอกูแตกแล้วตีสองยิงสองเอ้ยตีหนึ่งยิงสองพ่อมึงตาย
แล้ว ก่อน
วิ แต่แต่คุกปากผมไปได้ไง
เอามาเป็นลงนี้แหละเอามาอยู่นี้แหละเอามาขึ้นมา
อ๋อ มันอยู่นั้นเหรอ
ทีหนึ่ง จากนั้นนำเลือดหนึ่งใบตัวมันเองลงแทส ดิวสอง damage ซ้ำ
เฮ้ย จัวหนึ่ง จัวหนึ่ง สัตว์เอ้ย ลงค่ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์สโมกชีสคุกกี้
ลงคนนี้ item ครับผมเค้กพาวคราว
เฮ้ยหยิบ
ใส่หนึ่งแล้วก็สั่งเฟ้นเลเวลหนึ่งครับ นำ เลเวลหนึ่งสองตัวจากแทสสีแดงขึ้นมือ
เฮ้ย คนคนนี้น่ารักอะ
หนึ่ง เอ้ย
สแมัชออลแพดอะ
สมัยออฟแพส what the fuck
ขึ้นมือครับผมแล้วก็เสร็จคนนี้ครับผมเมื่อเฟ้นตัวเองครับนำลงหลุมที่ เอช พี ห้าต่ำกว่า เอช พี บวกหนึ่ง
โกง
เวอร์
เท่ากับที่ทำไปก็เลยเปล่าประโยชน์
ไอ้ปาประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์
มือแล้วนะ
คุกกี้เขาเองรอบหนึ่งครับผม
อีกแล้วเหรอ ผมจัด เฮีย
โกงจัด
โกงจัด
เฮียไม่เห็นเราปั๊มเลือดเราไม่ได้ปั๊มเลือดแบบนั้นเลยนะเว้ย
เออไม่ได้ปั๊มเลย
เออ อย่าให้ประสาทกูขึ้นก่อน
เอช พี ห้าต่ำกว่าครับบวกหนึ่งจบเธอครับ
ขอเทิร์น จั่วการ์ดสองใบ
เออจะแพ้แล้วมึงโดนมันโกง ไม่ได้ปั๊มมือเลยคอมโบไม่ติดเลยอ่ะ
แปลงร่าง
ทำไมมันออกคลิปแล้วไม่เก่งแล้ววะ
เสีย ไปช่องกูไงล่ะ
ไอ้เออใจมันเอฟเฟกต์ห้อง
คิวคิวเฮียอะไรวางเลือดก่อนเลือดห้าอันนี้ปรับเป็นหนึ่งปรับเป็นหก จากนั้น แปลงร่าง ฮิวเลือดสอง Still you love me ตี
แล้วมัน
Wing of Immortality
โอ้
ตีสาม
ชื่อยาวจังอะ
แน่นอนชื่อโคตรเบียวโคตรยาว
โอ้ไม่มีเลยเลย
จากนั้น เด่นยิงหนึ่ง
เออ ไม่มีอะไรในชีวิตกูนี้มีเอาเลยเลย
จากนั้นแซงขอไล่
เฮ้ย
ทิ้งได้
ข้างแล้วทำไปแล้วกูบ้าแล้วข้างแล้วมายัง
จบเทิร์น
ลุกโอ้ใบคอมโบอยู่ไหนใบคอมโบอยู่ไหนไม่ขึ้นเลย
เดินกู
ชิบหายแล้ว
ไม่เคยก็เดินกู คนดูได้อะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ไม่มีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยได้กูโดนยำเนี่ยเหี้ย กูโดนยำ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่จะมาจับต้องอะไรราชาผม
เป็นแค่นกที่ลอยไปอยู่บนท้องฟ้า
เออเป็นแค่นกที่ลอยไปมาอยู่บนท้องฟ้าล่วงไปซะ
โอ้ยซะไอ้หนึ่งสองที่หนึ่ง
เพื่อ
ถอดยิงสอง
เพื่อเพื่อสิวสิวนะ
เออ มัดระเบิด
ชิบหาย <laughs> ยิงสองวะ
ยิงสอง damage ก่อน
หิวหนึ่ง
จะขับมันโกง
โกงอยู่แล้ว หิวหนึ่ง
จะขับมันโกงของจริงครับผม
หิวอยู่แล้วโกงอยู่แล้ว
แล้วก็ขอเลือกคุกกี้ตัวหนึ่ง
เฮียไม่เข้าเลยวะ
ถอดสองหน่วย
เปล่าประโยชน์นะ
นี้ก็แซกลงครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบเฮ้ย
สัตว์เอ้ย
ยิงหนึ่ง damage
เฮ้ยยิงจากใครอ่ะ
เอฟเฟกต์ตัวมันเอง
อ๋อ เอฟเฟกต์บางอย่าง
เอฟเฟกต์บางอย่างจบ turn
เอาละเธอของ
ผมผมไม่ละ
ของผมวิ่งแน่
ผมเองแหละ
วิ่งแล้ว
โอ้กูจะแพ้แล้ว
ตีเลย
แค่สามปะวะ
Wing of Immortality ตีสาม
เฮ้ย มีกี่ใบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไป ปัดหนึ่ง <laughs> ทันปะ
ทันทันไม่ทัน
จบ turn จบ turn
ไม่ทำอะไรเหรอ
จบ turn เลย
จัวหนึ่งจัวสอง
ถึงก็ซีดปาก
ก็ซีดปากเลยเดียวเชียว
ติ๊กต็อก
ซีดตับอ่ะ
ทำอะไรดีปะเนี่ยชิบหายแล้ว ชิบหายกันหมดแล้ว
<laughs>
ทำดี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  มึงกี่ใบ
สีตับอ่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าใบ
อาจารย์เช็ดก่อน
ตัวเหี้ยเนี่ย
เทิร์น
อ้าว
เฮ้ย ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เหี้ย ดูถูกผมเกินไปปะวะ
ผม ผมให้
กระดาษเช็ดเช็ดใช้ยากดี อ๋อเกินนี่หว่าไอ้เหี้ย ไล่
เฮ้ย
โซแจมไลท์ออฟ
อีเทอร์นิตี้
อบูเดนอบูเดนอบูเดน
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเหรอ
หนึ่ง damage
ฮิวเฮ้ย
เขี่ยอะไรอยู่
เหี้ยเนี่ย เฮียว
ตีผมไหมครับ
ไอ้แซด
ไม่ตีก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไร
กูตี ตี
เออ
Wing of Immortality
อันนี้ไม่มีเทคนะเพราะตายนอกเทิร์น
โอเคครับ จบ turn
ลงกันดิ ใจเย็น
งั้นไม่จบ ผมไม่เชื่อ ไอตัวเฮี้ยนี่อีกแล้ว
ๆเออของฟาร์มกูอยู่ไหน
จบ turn
ลุกจัวหนึ่งจัว อ้า ไม่มีอะไรเลยชีวิตนี้กูไม่เอาอะไรเลย
หมด
หมดแก๊ก
หมดก๊อก หมดแก๊ก
ใจหนึ่งครับผม เล่นคุกกี้อีกหนึ่งใบจาก drop ที่เรื่องหนึ่ง จากนั้นสามารถยิง damage หนึ่งใบใส่คุกกี้บนบอร์ดได้
โซแจมบอกว่าไม่โดนยิงครับ
เดี๋ยวขอตัว
อ๋อสวัสดี ไม่โดนยิงจาก อันนี้มันบอกไม่โดนยิงจากคุกกี้ อันนี้เป็นเค้ก
What the fuck
เหมือนแล้วเป็นเค้กจริง
อยู่ตัวเองครับ โอ้ฮิวชิงทำไมละสาระ
อยู่เปล่า
โอ้ฮิว สัก
ไอ้เหี้ยหิวหาเลย
จัวหนึ่ง อ้าวทำอะไรกูเนี่ย ชีวิตเป็นเศร้าจังวะเฮียอะไรอย่างนี้ ไม่มีอะไรเลยกูไม่เอาอะไรเลยทีเนี้ย
เหลืออะไร
ที่สอง
ประสาทกูฮิว
จะครับมันโกงแล้วครับผม
Wing Wing of Immortality
ยังไม่ตายทีเหี้ย
เฮียเทิร์น
อะไรจ้วะ
โหแล้ว
เอาล่ะ Wing of Immortality
ลบสองครับผม
โอ้ลบสองเลยเหรอเขาหนึ่ง
เข้าหนึ่ง เฮ้อ
ยิงหนึ่ง
เฮ้อ ไม่มีอะไรเลยเด็กผมไม่มีอะไรเลยตอนนี้
อืม จบ turn จบ turn จบ turn ก่อน
ใบนั้นไม่ขึ้นคอมโบอยู่ไหนหนึ่งสองเออไม่ขึ้นเลย เฮียชีวิตมันเศร้าโคตรเลย
ชีวิตมันเศร้าขอเด้าหน่อยดิ
ใจหนึ่งครับขุด โอ้ คอมโบไม่ขึ้นเลยยังไงดีเนาะ จากนั้นยิงหนึ่งครับผม ยิงตัวเองครับ
อ๋อนึกว่ายิง <laughs> กำลังจะเปิดเลย
เออ แซกลงจัวหนึ่ง
พี่จำสี่เค้กได้ไงวะอ๋อนับก้อนวะ
โอ้โห นับก่อนนับก่อน
เออกูก็นับก้อนเหมือนกัน
เฮ้ยได้ stage แล้ว
ไอ้เหี้ยสีแม่งใกล้ใกล้กันจัด
มีความสุข
เฮ้ยเหี้ยเสน่ห์ขึ้นแล้วว่ะ
ได้เล่น stage แล้ว
จ่ายสองย่างจ่ายสองย่าง
จ่ายแล้ว
จ่ายตอนไหนอะ
เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยโดม
ไม่เห็นนะ
สองสี่ห้าหก
เขาเรียกผมว่า แชท
แชท
จี พี ที
จี พี ที
จี พี
จะฆ่ามันยังไงดีแล้วมันจะเต็มด้วยกดเกมใส่ผมแล้ว ไม่นะเชฟ ไม่คุ้มเลย
กระดาษเช็ด
เทคครับมี stage ครับผมขอเลือกครับผม เอ่อจัวหนึ่ง
เอ้ย
เทคคนนี้เซ็กลง ใจหนึ่งครับ ยิงหนึ่ง
ตอนที่
ใจสามที่สองครับ
ร้อย
ผมไม่เอาอะไรแล้ว
เอ้าไม่ปล่อยตอนไหน
แฟก ยังแฟก
เอ้า ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเหรอ
เออเราใช้ใบนี้ไง
ทำไมมีคนจองกันหมดแล้วเหรอ
อ๋อไม่มีหรอกโทษที
ไม่มี มีอะไรไปไหนอะ
สิงโต
อืม
ไม่มี
มันไม่เหลือแต่แรกอยู่แล้วเลยไม่มีสัตว์
ไม่มีสิ่งไม่มีอยู่ต่อเลยได้ไหม
โอ
โคตร้เท่เลย
โดนโกง
ลบสอง
เข้าศูนย์ จบ turn ผมไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้ผมไม่เอาอะไรแล้วนี่ผมเนี่ย
stand door ไม่อะไรหรอ
เออโกงผม
โกงดิไม่โกงแล้วจะอยู่ยังไง สามตีสาม
มึงก็ไม่ต้องมึงก็ไม่ได้รีบเล่นไอ้เหี้ยดีอยู่
โดนคิวสองทีป่าวะ
ตีสองทีเลยเหรอ
เอาแน่นอน
ศูนย์
ศูนย์ไปเลยไอ้งูบ้าน
เออ
เอาผมไหมครับ
แม่งดีไหมวะเอาแม่งดีไหมเนี่ยเอาแม่งซะดีมัง
เอาแม่งเลยพี่
เอาแม่งเลยเหรอ
รอแม่งเลย
รอแม่งเลยเหรอ
รอแม่งเลย
จงมาข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของฉัน
เฮ้ยใครอะ
Shadow Mill ที่คลิปที่แล้วไม่ได้ลง
อ้า
ขอแยกขายของ จากนั้นหิวเลือดหนึ่ง
อยู่เลเวลหนึ่ง
หิวเลือดหนึ่งเลือดหนึ่ง
คิวเลือดหนึ่งมันบวกขึ้น
จากนั้น โจมตี Light of Truth
เออผมโดนมันแก้อีกแล้ว
ตีสาม
หนึ่ง ยิง
เฮ้ย
ขออนุญาตยิง
เฮ้ย
ยิงโดนฟิปมีฮานะ
ยิงเลือดเหรอ ยิงโดนฟิปฮานะ
พอดี
ผมมีฟิปในเธอนะ
เออลืมไปนี่หว่า มันมีเหรอ
มี
ช่างมันยิง
ยิงเนี่ยเหรอ
เออ
เกือบฮา
สอง
ไม่เด่นครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เด่นครับ เด่นละ เด่นทันปะ
ไม่ทันเว้ย
อ๋อไม่ทันเหรอ จบเทิร์น
มั่นใจสินะจบเธอแล้ว
ฉลอ
ขอขอจะมันจะเป็นเธอสุดท้ายของมึงไหมไม่น่าใช่ของตึงเวแล้ว
กระดาษเช็
เฮียซื้อซีโอไม่มีไฟไฮได้ขยายเฮียอย่าเล่นเลย
สอง ดัดหนึ่ง
ผมใช้อะไรไปวะ ผมใช้สาม
ไปด้านไหนเลยอ่า
สามสามแล้วเกินมาหนึ่งไอ้เหี้ย ขี้โกง
มึงโกงอีกแล้วไม่รู้เหรอ
จับเกินไปหน่อย
ยอมปั้นเปล่า
ผมจะไม่รอดแล้วทำยังไงดีครับท่านแชท
งานฝีมือ
อังกฤษแชท
เอาไงดีแชร์
มาดิสัตว์
พี่ติดยังอ่ะ
แต่มานะแต่มานะแต่มานะแต่กูเนี่ยกูติดอยู่เนี่ยทำไงเนี่ยกูติดอยู่เนี่ย
ติดอยู่ในชู
เบ็ด
ไอ้นี่เลยอะไรนะปั้นกระจกโลหน้ามึน
ขอเลือด จัวหนึ่ง
พี่ติดมานานแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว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 
คันเริ่มก่อน แล้วกูแปะได้ไงวะ
พี่ทีมมันมันไม่จำเป็นต้องแปะไง
อ๋อ
กูก็แปะครบนะมึงมึงแปะตอนไหนมึงไม่แปะปะเนี่ยเฮ้ยมึง
มึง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 ใบเมื่อกี้หรือเปล่าที่บอกว่า
ไอเดียว ไม่ก็ฮิวลงที่ฮิวอะไอเวลหนึ่งอะ
เออ น่าจะ น่าจะน่าจะ
เออ
น่าจะน่าจะ
ไอเนี่ยไอที่ฮิวเนี่ย
น่าจะ น่าจะ
มันไอ้นี่หรือเปล่าใบที่บอกไอ้เหี้ยแล้วมันเกินมาจากไหนใบนี้
เออ เออ มันเกินไปยังไงไปหนึ่งวะไอ้เหี้ย
เชื่อ
โอเค
เฮียไฟไฮ
ก็ลง
คือมันกำลังกุ้มใจเรื่องไฟไฮอยู่
จ่ายหนึ่ง
ต้องหาตังค์ซื้อไฟไน
ยิงหนึ่ง damage
ไม่เพราะกู
ใส่
คุยกับเพื่อนไงตรงเนี้ย
เออ
Shadow
ห้าร้อยเพราะ
คนนี้
ว่ากูเอาไอ้
Shadow Milk
ชเวล
นี่ด้วยเอาคอเทาอ่ะทั้ง
นมบูด
ชาโดอ่ะ
หมดเลยนะ
จากนั้นลง
Shadow Garden
ไม่มีไม่มีไฟไนท์ทั้งหมด
อ๋อ
พอพอทอยไม่มีไฟไนท์เพราะมันขาดไฟไนท์หนึ่งใบ
จ่ายสอง โซแจมยิงหนึ่งอ๋อ
เฮ้ย
แล้วก็เอาเกรดหนึ่ง
จัวหนึ่ง
เออ
ของยูนิก้าสามใบ
คนนี้เซ็กลงจัวหนึ่งก่อน
อันนี้เกรดหนึ่งได้ยูนิก้า แล้วก็คิว
โอ้
กันกันเกรดหนึ่งใบ
สอง สี่ห้าหกเจ็ด
เอามาเล่นไดบูดอ
มีแปดผมหนึ่งเป็นเก้า
เกมหนึ่งยูนิก้าใช้เหรอวะ
ใบทิกเกอร์อย่างโต
โอ้ผักชีกู
กูไม่เห็นมีใครใช้เลยมีแต่
โรยหน้าปะ
ดีป่าวะ
บายไอ้ทิกเกอร์ใช้
โรยตัว
ไม่กิน
ดอ
ตอนเล่นยุ่นอ่ะต้องใช้กูก็เล่นยุ่นอยู่ไดบูดอตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวน่าจะไม่รอดทอดการไม่ยากเกินไป
กูรู้แต่ว่ามันมันใช้จริงเหรอวะ
ใช้ช่วงช่วงแรกใช้เลยเพราะที่มันต้อง
เอาวันช่วงหลังไม่ใช้
ยังไม่เห็นเบอร์นิ่งสไปร์เลยเนี่ย
ขนาดติดห้าพันใช้แบบเลย
เวอร์ว่ะ
เดี๋ยวมึงจะไปเลยอยากลงอ่ะ
ติดแต่ว่าใบทิกเกอร์อย่างโต
พี่บอกกูก็อยาก
ไม่ชื่อ
กูก็อยากลองแต่กูทำไม่ได้
ลง
ตั้งมาดิวะ
ห้าร้อยไง
เมืองอัมดอส
เพราะคอมพีที่เขาขายกันตามร้อยห้าสิบ
ตีกองก็ผม
อืม
ไม่ได้ไรอ่ะโง่
แต่กูเอามาห้าร้อย
ไอ้โง่เอ้ย
ต้องหา
แล้วมันก็จะเล่นไดฟู
เอางี้ อ่า เก็บตัวเริ่มอ่ะกูให้ห้าสิบบาท
ก็เริ่มเลย
ตัวเริ่มไอ้คอนโลไอ้อภิอันเวนดูอ่ะ ห้าสิบบาท ราคาฉันมิตรภาพ
เขาขายกันเท่าไหร่วะ
ก็เอพีร้อย
สองสี่หกแล้วก็เธอนี้คุกกี้ผมตายเกิน
ขายเอพีร้อย
เออตัวเริ่มไอพี
สองตัว แต่ส่วนว่าของเธอตัวเองเอ็กซ์ตร้า
เฮ้ย
ที่ฟอยสวยด้วย
โชว์ข้างผิดคนโทษที
แล้วไลท์เป็นไอ้นี่ริวชิขัด
อวตารออฟเดอะรูน
ไอ้เหี้ย สิงโตอยู่ต่อเลยได้ไหม
ออนเพลย์ผมเมื่อลงมาอีกฝ่ายจะรับตัวหนึ่งดาเมจทุกตัวสัตว์ออ
ของมากไป
นะ
ว้า
ไอ้ที่มึงจะเอาพีจีสามอะกระจกกระจกฟอย
โกชิ
เออฟอยแล้วอะไร
ไรเดอร์ไรเดอร์ไรเดอร์สอง
ล่วง
ล่วง
เออ
จากนั้นจ่ายสาม
กูของมาสามได้ปะ
โจมตีสาม damage
เอางั้นเลยอะ
ล่วง
ร้อย
ได้แล้ว
เอากระจกก็กระจก
ฮิวทิกเกอร์
กระจกอะธรรมดาราคาตลาดประมาณสอง
หนึ่งครับยิง damage บังคับยิงอยู่แล้ว
กระจกฟอยล์ประมาณสามกว่า
เออสามห้า
กูเลยขอสามประมาณ
เหลือจี้เท่าไหร่สอง
เหลือสอง
เดี๋ยวกูให้กูสามห้าแล้วกัน แยกดูด้วย
เหี้ยแผ่นดู
หกเจ็ดแปด
อันดูของมึงเองเหรอ
กูดิไม่ของเพื่อนกูรถกูมึงเคยหักกูแล้ว
เชี่ย
ลงมาแต่แปลงร่างไม่ได้แล้วแต่จะชุบได้อยู่
กูจะลงตัวไหนดินเนี่ยได้
อ๋อ
นี่
นายว่าไงวะ
อ้าวจ้าเลยดิ ดูผีอยู่
เดี๋ยวดีกว่า
ก็ลงตัวใหญ่ไปเลยดิ
กูไม่อยากใช้ตังค์เยอะกูต้องเก็บไปจ่ายค่ารถด้วย
อ๋อเป็นตัวตีได้
เตะไหม
อยากใช้
เตะได้เหรอเตะชนะนะ
เฮ้ย ใจหนึ่งครับ
ไม่ไม่
ยิงหนึ่งเอ้ยไม่หนึ่ง
ของเสีย
สอง
นะ
ได้ได้ปะ
ไม่ตาย ใจหนึ่งครับยิงหนึ่ง
เพราะว่าคัตเตอร์เวลาใช้ทำพวกนี้มันจะ
จบเธอครับผม
โจครับสองใบ
เยี่ยละโกชิตหาย
จริงเฮียแล้ว
ลงเหรียญทำไมครับ
เชี่ยละ
เฮียละ
เชี่ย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 
โคชี่ใหญ่หนึ่งมานานผมเพิ่งรู้นะ
รู้หน่อย ได้อยู่นะไม่ได้
ได้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องเล่นไม่ต้อง
เล่นไม่ได้ เฮียแล้ว
เล่นได้
อันนี้ก่อนดีกว่าตีก่อน ค่อยว่ากัน
ผมคือดอกครับรอที่อยู่ครับผม
ไม่เดี๋ยวนะ สรุปกูเอาแค่โอเวอร์เอ
อวตารรูนไฟทำงาน
ถ้ามีนะ
หนึ่ง
อะไรนะ
ถ้าออกนะ
สอง
โอเวอร์เอที
สาม
โอ้อะไรวะ
เอ้ยสองอลิโทษที
โอเวอร์
สองสอง
ฟ้า
โทษโทษโทษ
สอง
โอเวอร์แดง
ยิงสอง
ยิงซ้ำเหรอ
ฟ้าอยากทำไม
ยิงสาม
ไม่ไม่เอา
หนึ่ง
กูจะเอาไปทำอะไรอะไอ้สัตว์โอเวอร์ลอด
สอง ทิ้งครับฮิวหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่เลยกันดิ
เดี๋ยวกูจั่วฮิวชัวร์
ทำได้สอง damage ชนะแล้ว
ฟางแล้วก็จอเอ้ยไม่อุ่นฟางกับ
หุ่นฟางกูไม่ใช้
แค่จั่วฮิวปะวะ
มะนาวเขียว
เจอฮิวอะ
ไอ้ฟางเขียวกูก็ไม่ใช้โอเวอร์ลอด
เตรียมจั่วฟิดิว โอ้ไม่ไม่ไหวว่ะ
ไม่เด็กอื่น
โจมตี
กูมี deck อะไร
คอมมาน
อ๋อ
ไอ้คองเคอร์
คอมมานอินเทอร์นิเต็ดชิเมดากองชิเมดากองดองกองเลยเกอ
เรียกได้ว่าใช่เหรอ
โอ้
ตีสาม
วะ
อ๋อ
เจอฮิว
หนึ่ง
ตอนนี้ไม่ได้เปิด
เออเต็มแล้ว
เอ้ ย ก็จบแล้วคลิปแบทเทิลCookieRun แล้วเป็นฝั่ง
ตอนนี้ไม่ได้เปิดพีเป็นทางการ
กูชิกแล้ว
โกชิกแล้ว
เฮียทำไมกูไม่ออกกล้องเลยวะ
การ์ตูนก็ต้องอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
ค้าง
การ์ตูนชนะเบอร์ดิ้งสไปไง
ได้ด้วยนะว่า
กูบอกว่าเอาอย่าง
ไอ้เบอร์ดี้สไปหายหัวไปเลย
ธรรมดานะ
นี่ทำไมไม่ออกเลยอ่ะชอบมึงแหละสัส
เดี๋ยวผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เนี่ย
subscribe ครับผมแล้วก็ขอบคุณสถานที่อัพร้านเยลลี่บีการ์เกมครับผมแล้วก็ขอบคุณแอดทีมจากช่อง On the Table นะครับผมที่มาเล่นด้วยกันนะครับผม
ตายเรากระทืบแท้ๆไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมก็สามารถไปกดไลค์กด subscribe ที่ช่อง On the Table ได้ครับผมมีทั้งคลิป Battle แล้วก็เปิดบล็อกครับผมแต่ Battle นี่นานๆที
นานที
ดูช่องผมดีกว่า
เฮ้ยต่อยกันดีกว่า
เดี๋ยวผมสวัสดีไม่แล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายเช้า